หายไป 3 อย่างเลยนะ มารุกาเมะ A&W Carl's Jr. ปิดกิจการถาวร และที่กำลังจะปิดอีกนะ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ สวัสดีครับ ถ้าพูดถึง root beer นะครับผม หลายๆคนก็คงคิดถึงพี่หมีอย่างเงี้ยนะครับ กระถังเบียร์อย่างเงี้ยนะครับผม ถือแก้วอยู่ที่ A&W
ก็สำหรับตอนแรกที่เราไปถ่าย A&W กันนะครับ เราก็อยากจะทำเรื่อง root beer นะครับ
บางคนก็ไม่ชอบมันเลยนะกลิ่นน้ำมันระกำเนี่ย แต่ว่าผมอะโดยส่วนตัวผมชอบมาก แล้วผมก็ชอบทานฟาสต์ฟู้ดด้วย บางที A&W อย่างเงี้ยเขาเสิร์ฟคู่กับ root beer มากับแก้วหนาๆเลย แล้วก็ save อุณหภูมิมา แล้วเราก็รู้สึกว่าความเข้มข้นของเขามันได้ ก็มีตัวเลือกอื่นๆ อย่างเช่นตัวมิรินดาเขาก็มีรส root beer ของเขา แล้วก็ซาสีกลับมาแล้ว ทุกคนก็สามารถหาได้ถ้าชอบความละเมียดละมุนก็ซาสีก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับผม
แต่เราก็เริ่มสังเกตเห็นสัญญาณของการทยอยปิดสาขานะครับ ตั้งแต่สาขา ตัวอย่างเช่นที่ผมไปถ่ายคลิปพันทิพย์พลาซ่านะก็ A&W ก็ปิดไปตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยนะครับ
โควิดระลอกแรกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พรากเราไปนะครับผมคือมุมด้านหน้าห้างด้านนี้นะครับ ข้าง The Pizza Company เนี่ย KFC ตรงเนี้ยมันจะเป็นร้าน A&W ครับผม ร้าน A&W สาขาดั้งเดิมเป็น flagship store เลยนะครับผม ก็ได้ปิดตัวลงในช่วงโควิดระลอกแรกปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณมีนาเมษาปี 2020 เลยนะครับผม ถือว่าเป็นสาขาที่เก่าแก่มากของ A&W นะ ก็ได้ปิดตัวลงแล้วนะครับ
แล้วก็ล่าสุดก็คือเขาก็ทยอยปิดทุกสาขาจนถึงวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ปิดตำนาน 39 ปี root beer นะครับผม A&W ที่มีมาอย่างยาวนานในประเทศไทย แต่เขาก็ยังมีกิจกรรมส่งท้ายนะครับผมที่จัดขึ้นกับ fanboy ของตัว A&W เลยที่สยามนะครับผมเมื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเหมือนเป็นการส่งท้ายเป็นตั้งตู้ตั้งบูธนะครับผมแล้วก็ใครที่ผ่านไปตามสาขาก็จะใจหายเนอะเพราะป้ายเปิดก็ยังอยู่เขาก็ยังไม่ได้ทยอยรื้อถอนนะครับผมปิดตำนานไปแล้วไม่น่าเชื่อเลย ส่วนแฟนๆ root beer นะครับไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าตัวกระป๋อง root beer แบบนี้นะยังทำการตลาดต่อด้วยบริษัทไทยน้ำทิพย์นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์ของไก่ทอดของ A&W ตัวที่เป็น chain ฟาสต์ฟู้ดนะครับแยกกันให้แยกกันไปอย่าเพิ่งตกใจ
ครับวันนี้ Civilize IT ก็พามาที่ มารากุเมะใช่ไหมอ่านว่ามารากุเมะ สาขาเกตเวย์เอกมัยนะครับผม ก็ confirm กับพนักงานแล้วน่าเศร้ามากเหมือนกัน เขาบอกว่า ปิดกิจการแน่นอนนะครับ ก็ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น รีบทานกันดีกว่า
สำหรับแฟรนไชส์ถัดมาก็คือมารุกาเมะ เซเมงนะครับผม เป็น ร้านอูด้งในตำนานเลย เขามีอูด้งเส้นปลาสูตรเฉพาะของเขานะ เมนูทุกอย่างก็จะเป็นอูด้งหมดเลย เน้นกินกับของทอด พวกเทมปุระพวกของทอดต่างๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขา เขาเข้ามาในเมืองไทยปี 2555 หรือปี 2012 แล้วก็ปิดตัวไปในปี 2022 เนี่ยครับ 10 ปีเลย แต่ที่น่าสนใจมากก็คือเขาเคยขยายสาขาได้มากถึง 24 สาขานะครับ แล้วก็ทยอยปิดจนช่วงต้นปี 2022 เนี่ยเหลือเพียงแค่ 3 สาขาเท่านั้นเอง
อันนี้คืออูด้งสไปซี่หมูนะครับผม เอกลักษณ์ของเขาก็ต้องทานคู่กับของทอดๆอย่างนี้นะ มาเป็นชุดเลย แล้วก็อันนี้ก็ตักได้ไม่อั้น เทมปุระ แล้วก็เกี๊ยวซ่าครับ จะบอกว่าเกี๊ยวซ่าเขาไม่ธรรมดา กรอบมาก กรุบกรอบแบบ กรอบแล้วเนื้อรสชาติดีมากนี่ไม่ต้องใส่แบบ ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มหรือซอสโชยุอะไรเลยเนาะ อร่อยขนาดนี้นะ นี่เทมปุระนะครับ ราดซอสมาเรียบร้อย ดูกัน สุดยอดจริงๆ อร่อยครับ อร่อยมากเลยอ่ะ น่าเสียดายไม่อยากให้ปิดเลย ของทอดนี่เขาเด็ดจริงๆนอกจากเส้นอูด้งของทอดก็ดีด้วย ว้าวเส้นอูด้ง สไปซี่ ดูเส้นหน่อย ประมาณนี้ อร่อยมาก เส้นปลาอูด้งเนาะ รสชาติดีมาก ไม่อยากให้ปิดอีกเลย ว้าว หมูเด้ง ดูเด้งมากเลยอ่ะ ดูแต่ก็นิ่มดีนะ ยอด ถ่ายไว้ก่อนนะ เดี๋ยวทานหมดแล้ว ก็สิ้นเดือนนี้นะครับผมก็สั่งอีกไม่ได้ละ ถ้าอยากกินก็คงต้องบินไปญี่ปุ่นนะ ครับ สวัสดีครับ ชาว Civilize IT นะครับ พบกับพุทธเช่นเคยนะครับ วันนี้พุทธพามาที่ร้าน Carl's Jr. อันนี้ตรงสุขุมวิท 22 นะ โอเค ได้ข่าวว่า Carl's Jr. จะปิดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนู เจ๋งๆของ Carl's Jr. แล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำกันครับ ตามมา จากการสอบถามพนักงานนะครับ ก็พบว่าร้านสาขาที่ผมมาเนี่ยคือสาขาสุดท้ายแล้ว แล้วปรากฏการณ์ก็คือเนี่ยนะครับ ทุกอย่างบนกระดานหมดแล้ว จะเหลือแค่แต่ไก่ทอดนะครับ tender แล้วก็เบอร์เกอร์ ซึ่งจริงๆอ่ะเมนูหลักๆเลยอ่ะผมที่น่าสนใจมากของ Carl's Jr. จะเป็น ตัวนี้ มันจะเป็น เฟรนช์ฟรายทอดที่เป็นชีสครับแล้วก็จะราดซอสที่เป็นเหมือนซอสเนื้อหน่อยครับ อันนี้อร่อยมากนะครับ แล้วก็ เมนูที่คน ไม่ค่อยทราบแล้วก็ไม่ทราบเลยว่า Carl's Jr. มีก็คือเบอร์เกอร์ low carb ครับ เบอร์เกอร์ที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง เนี่ยมันก็จะแบบว่ามีแต่เนื้อแล้วก็มีแต่ผักล้อมรอบอย่างเงี้ยเลยนะ ว้าว จริงๆมันก็มีมนต์เสน่ห์หลายอย่าง แล้วน่าเสียดายมากที่มิลเชควันนี้หมดแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ทานมิลเชคเลยเนาะก็คงต้องไปพึ่งเบอร์เกอร์คิงแล้วแหละหลังจากนี้ ยังไงก็ขอบคุณ Carl's Jr. มากนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จัก Carl's Jr. ครั้งแรกตรงเคปเดวิดนะ ซอย 24 ตรงโรงแรมคุณชูวิทย์นะ ตรงนั้น ก็แบบCarl's Jr. ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ American style จริงๆ ไม่เหมือนใคร แล้วก็นำเสนอเบอร์เกอร์ที่แบบ แสนจะชีสเบอร์เกอร์อะชีสเยอะๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบว่าเป็นแบบเหมือน เม็กซิกันนิดๆเนี่ย ซึ่งรสชาติมันดีกว่า ทาโก้เบลเยอะเลยนะ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านเนาะตอนนี้ผมก็เป็นลูกค้าคนเดียวที่อยู่ในร้านแล้ว แล้วดูจากเมนูที่มีอยู่ตอนเนี้ย เมนูเหลือแค่2อย่างเอง เขาบอกหมดแล้วหมดเลยก็คือเขาก็จะปิดเลยแล้วกันนะครับ อาจจะปิดก่อนกำหนดวันที่ 24 ด้วยยังไง Civilize IT ก็ เนาะ ก็ได้มาทาน Carl's Jr. เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะติดตามโฆษณา Carl's Jr. ในซูเปอร์โบว์ต่อไปนะ แต่ว่าแบบเราก็จะจำว่าครั้งหนึ่งเนาะ แฟรนไชส์แบบระดับ international เลยเนาะ เรา ถ้าจำได้น่าจะเป็นปารีสฮิลตันเนาะกิน ชีสเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย ก็เคยมีที่ประเทศไทยนะครับ นะเรามาดูกัน มาเสิร์ฟแล้ว ว้าวมีอะไรบ้าง chicken tender นะ แล้วก็เบอร์เกอร์ไก่ ก็อร่อยนะ honey mustard ด้วยเท่ป่ะ นี่นะครับอยากให้ดู texture ของเบอร์เกอร์นะ ใหญ่ประมาณนี้เลยนะ กรอบมากอร่อยมาก มันคล้ายๆ filet เบอร์เกอร์ของ KFC สมัยก่อนแต่มันดีกว่า ดีกว่าจริงๆผักสดเยอะกว่า เนื้อมันหนากว่า แล้วก็ซอส honey mustard เนี่ย โอเคเลยอ่ะ คิดถึง Subway เนาะแต่ว่าอันนี้มันดูจริงจังกว่าแล้วมันดูเผ็ดน้อยกว่าหวานกว่า ครับเพื่อนๆหลังจากที่กิน chicken tender ไปนะ มีความรู้สึกว่าคิดถึง A&W มากเหมือนกันคงจะดีมากเลยนะที่ถ้าได้กินแบบ chicken tender อย่างเงี้ยนะของ Carl's Jr. แล้วก็ได้กินพร้อมกับ root beer ของ A&W โอ้โหรู้สึกว่าแบบ หายไปหมดเลยคราวนี้ หายไป3อย่างเลยนะมารุกาเมะ A&W Carl's Jr. ปิดกิจการถาวรและที่กำลังจะปิดอีกนะ เดี๋ยวไปดูกัน Goodbye Star ดวงดาวดวงน้อยตัวนี้นะ
สวัสดีครับ ตอนนี้พุทธอยู่หน้าเมเจอร์เอกมัยนะครับ เกิดมาคือไม่เคยเจอปรากฏการณ์อย่างนี้คือเมเจอร์ปิดครับ ปิดทั้งห้างจริงๆแมคโดนัลล์ KFC ทุกอย่างปิดหมดเลย แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเขาจะทำอะไรต่อ เขาปิดชั่วคราวหรือปิดถาวร ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ตอนนี้คือโรงหนังปิด คาซาลาปีนข้างบนเมเจอร์โบ ทุกอย่างที่อยู่ที่เนี่ยปิด ตั้งแต่ล็อกดาวน์มาเราไม่เคยเจอเนาะเขาก็ยังพยายามเปิดพยายามแบบ ดิ้นรนพยายามมีหนังแบบหนังช่วงกลางวันอะไรเงี้ยหนังช่วง6 โมงทุ่มหนึ่งยังพยายามฉายแต่ตอนนี้คือปิดแล้วจริงๆนะ
ครับสำหรับคลิปนี้ Civilize IT ก็ขอเก็บไว้ในความทรงจำนะว่าเมืองไทยเคยมี ราเมงเทมปุระดีๆอย่างนี้นะ จำไว้นะครับ กลับมาอีกได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรอเศรษฐกิจดีๆนะครับ เพราะวันหน้าฟ้าใหม่อาจจะเจอกันอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ
Back in 99, I had no idea my climb to the top was gonna land me here. From TRL to a private hell, Jennifer Love to some home cell. From cheap thrills to popping pills, make money, money to pass through bills. From movie lines to doing lines, and Justin Timberlake was a friend of mine.